สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จ้าช่องแซนด์วิชพารวยจ้าวันนี้แม่จะชวนเพื่อนๆทานขนมจีนแกงป่าลูกชิ้นจ้าขนมจีนแกงป่าลูกชิ้นน้ำปลาร้าจ้ามาทานด้วยกันเลยนะจ้าเพื่อนๆจ๋า เสียงรถจะดังนิดนึงนะจ้าช่วงเย็นๆรถจะเยอะจ้ะขนมจีนแกงป่าลูกชิ้นนะจ๊ะน้ำปลาร้าจ้ะเพื่อนๆจ๋ามีผักชีลาวนะคะแล้วก็มะระจ้ะ แตงกวาจ้ะเพื่อนๆจ๋าผักชีลาวมะระแตงกวาจ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าลูกชิ้นจ้ะ มาทานด้วยกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าขนมจีน แกงป่าลูกชิ้นน้ำปลาร้าจ้ามีผักชีผักชีลาว มะระนะคะแตงกวาจ้ะ แล้วก็ถั่ว ผักชีลาวมะระแตงกวาแล้วก็ถั่วจ้ะ ผักรวมหลายอย่างจ้ะเพื่อนๆจ๋า อร่อย น้ำปลาร้าใส่อะไรก็อร่อย มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันจ้า มีสตอด้วยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ขนมจีนแกงป่าลูกชิ้นน้ำปลาร้าจ้าเพื่อนๆจ๋า อืม แซ่บจ้ะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะ ผิดถูกยังไงยกโทษให้แม่ด้วยนะอภัยให้กันนะจ๊ะ แม่อาจจะไม่ได้เก่งมากมาย แซ่บมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า อืม ขนมจีนแกงป่าจ้ะเพื่อนๆจ๋าลูกชิ้น น้ำปลาร้าจ้ะ ผักชีลาว มะระแตงกวา ถั่วฝักยาวสตอจ้ะ อร่อย แซ่บๆจ้า วันนี้แดดแรงเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าฝนไม่ตกชัวร์ อาจจะตกกลางคืน อืม อืม มาทานด้วยกันนะจ๊ะขนมจีนแกงป่าลูกชิ้นจ้ะ อืม แซ่บจ้ะเพื่อนๆกินอย่างเงี้ยเผ็ดๆแล้วแม่ชอบซีดจมูกไม่เป็นอะไร ยุกยิกยุกยิกอยู่ไม่สุข มันรำคาญที่จมูกตลอดเวลา อืม แซ่บจัง เนี่ย ไหลไปหมด เดี๋ยวชิมลูกชิ้นหน่อย อืม ลูกชิ้นปลาค่ะ อืม เสียงรถดังหน่อยนะแม่อัดตอนเย็น มีทุกรอบอะค่ะ แล้วแต่จังหวะ รถมากรถน้อย แม่ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ แม่เลือกไม่ได้ค่ะแม่อยู่บ้านเช่า แซ่บแซ่บ แกงป่าก็อร่อยนะคะ ป่าตีนไก่ป่าลูกชิ้น แกงป่าใส่ปลาอร่อยหมดอะแซ่บๆค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ขนมจีนแกงป่าลูกชิ้นจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันนะจ๊ะ อืม แซ่บ อร่อยจ้ะ สตอจ้ะ มันมัน อืมแซ่บ อร่อยมากค่ะ น้ำปลาร้าแซ่บๆแกงป่าใส่น้ำปลาร้านี่แซ่บแซ่บ ผักชีลาวจ้าเพื่อนๆจ๋า หอม ผักชีลาวหอมหอม มะระค่ะ แกงป่าขนมจีนลูกชิ้นปลาค่ะ อร่อยจ้ะ แซ่บ อร่อย อร่อย แซ่บๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า แกงป่าขนมจีนจ้า ลูกชิ้นปลา อร่อย วันนี้ขนมจีนไม่ค่อยเยอะค่ะ ครึ่ง ครึ่งเข่งเล็กค่ะ ปกติแม่จะใช้เข่งหนึ่งเต็มๆ วันนี้แค่ครึ่งเดียวค่ะ แม่จะเก็บไว้ทำคลิปพรุ่งนี้ต่อ อืม แซ่บ ขนมจีนแกงป่าลูกชิ้นปลาจ้า บางทีแม่ก็พูดถูกมั่งไม่ถูกมั่ง แต่แม่จะพิมพ์ แม่จะบอกใน ในคลิปนะคะ พิมพ์บอกในคลิป อร่อย ขนมจีนแกงป่าลูกชิ้นปลาจ้า อันนี้แม่ซื้อมานะคะ อันนี้ไม่ได้ทำเองซื้อมาค่ะ แต่ผักบางอย่างเหลือ เก็บเอาไว้ แซ่บๆ อร่อย รสชาติดีเลย แต่แม่ใส่พริกเพิ่มไปนิดนึง ไม่เข้าปาก อร่อย น้ำก็อร่อย อร่อยจ้ะ อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆจ๋า ลูกชิ้นจ๋ามาทานด้วยกันนะจ๊ะ อืม อร่อย อร่อยจ้ะ ลูกชิ้นจ้ะ อร่อย ขนมจีนแกงป่าไตอาขนมจีนขนมจีนแกงป่าลูกชิ้นปลาจากเพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะอุมามา Channel จ้าช่องแซนวิชพารวยแม่ลาไปก่อนนะคะชมกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะแม่ไปก่อนนะ